ไปปล่อยปูกันค่ะนี่ เอาปูไปปล่อยคืนธรรมชาติ เดี๋ยวนะคะ พอดีฝนมันตก แล้วเดี๋ยวจะตะลูดตะลาดเอา เราจะปล่อยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลแล้วมันก็จะลงไปที่สระ ไม่ไม่ลงไปตรงนู้นไม่ได้ อ่า ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ อ่า ปูกำลังลงไปที่สระนะคะ เอาลงลงลงเออ ป่าป่าป่าไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาลงไปนั่นแหละ ไปแล้วไปแปรลูกขยายพันธุ์เด้ออ่ะตัวนี้หงายท้องอ่ะไป ไปแล้วนะคะกำลังลงไปสู่สระแล้วนี่ค่ะนี่ ไปแล้วปูทั้งหลายอ้าวยังเหลือตัวหนึ่ง อ้าวไป ไปแล้วจ้าปูนาคาเก ขบวนปูกำลังลงไปแล้วนะคะ ลงไปในสระแล้ว